เย่ได้มาแล้วครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับ จำปี สยบไพรีพินาศนะครับนี่รุ่นสยบไพรีพินาศนะครับ เป็น หลวงพ่อโสธรประทับหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของหลวงพระครูโสภิตวิริยาภรณ์นะครับ หรือว่าพระอาจารย์อิฐนะครับ แห่งวัดจุฬามณีนะครับ เป็น รุ่น เขาเรียกว่า1ใน5ของ รุ่นเขาเรียกว่ารุ่นอะไรผมเคยพูดไว้ในคลิป ไม่ได้เตรียมสคริปต์มาขอโทษ นะครับ5เบญจวารีนะครับ สายน้ำปาฏิหาริย์นะครับ ก็จะมี นี่ครับหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโต หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ แล้วก็หลวงพ่อ อีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ ลอยตามน้ำมานะครับ ในปาฏิหาริย์นะครับ ในพุทธประวัตินะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเนื้อนวโลหะเต็มสูตรนะครับ ยังไม่แกะสีนะครับ ผม ไม่ทันจองไม่ทันนะครับ เต็มหมดก่อนนะครับ แต่ว่าพอดีมี เพจหนึ่งเขา ได้ราคาบวกมานะครับ ก็คือ ผมก็โดนราคาบวกมานะครับ แต่ว่า อยากได้นะครับ ก็เลย เช่ามานะครับ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับ ใครยังไม่เคยเห็นนะครับ ไปดูได้ แต่ว่า องค์นี้เป็น นวโลหะนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้หมายเลข เพราะว่าหมายเลขน่าจะอยู่ด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับ ตามสูตรของโลหะ ทั้ง9นะครับ มวลสารทั้ง9นะครับ นวะก็คือ9ใช่ไหมครับ โลหะทั้ง9ที่เอามาหลอมนะครับ สวยจริงนะครับ ไม่กล้าแกะนะครับ เก็บไว้ก่อนนะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ ต้องการจะเช่าหานะครับ ตอนนี้พวกเนื้อทองแดงเนี่ยยังเหลือเยอะแยะเลยนะครับ เนื้อทองแดงรมดำอะไรพวกนี้ครับ เหลือเยอะนะครับ เพราะว่า เนื้อทองแดงเนี่ยสร้างเยอะนะครับ สร้างแบบจำไม่ได้ว่า 50,000 องค์หรือเปล่านะครับ ก็เช่าหาได้ที่วัดนะครับ ราคาตอนนี้น่าจะปรับเป็นประมาณสัก300นะครับ ตอนนั้นน่าจะ200นะ ราคาแรก ตอนนี้น่าจะปรับขึ้นมาเป็น300นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ยังไงใครสนใจลอง เข้าไปดูใน เพจวัดจุฬามณีนะครับ เช่าหาราคาวัดนะครับ ก็ได้ทำบุญกับวัดนะครับ ตอนนี้วัดกำลังจะสร้าง อะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับ